หลังจากที่ผมหายไปนานจากการทำคลิปเนาะก็ กลับมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ผม TARLO นะฮะก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวของ ANIME VANGUARDS กันต่อนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอตอนเนี้ยก็คือเขาได้ปล่อย teaser ตัวของไททันมาแล้วเนาะทุกคนน่าจะเคย น่าจะเห็นตอนประมาณสามทุ่มสี่สิบ สามทุ่มสามสิบประมาณนั้นแล้วเนาะ ก็จะเป็นชื่อว่า Path of Freedom นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเอ่อเป็นโรคอย่างหนึ่งแล้วกันเออบอกไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็พยายามรักษาตัวเองอยู่นะครับผมถ้าเกิดไม่ได้เล่นหรือไม่ได้ไลฟ์หรืออะไรก็ขออภัยด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็จะประมาณนี้ก็คืออัปเดตต่อไปนะครับ อัปเดตที่ เจ็ด จะเป็นตัวของเอ่อเรื่องของไททันนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู teaser แล้วกัน แล้วก็จะสรุปให้ดูเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม อ่ะเปิดหน้านี้แล้วกัน ก็ผมขอปิดเสียงแล้วกัน เพราะว่า เสียงจริงๆ เพลงมันก็ไม่ได้ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์เปล่าแต่ก็เอามาดูกันสั้นๆแล้วกัน ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือด่าน นะครับ ง่ายๆก็คือตอนนี้จะมี story ใหม่นั่นเองเป็นเรื่องของไททันเนาะเป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นด่านธรรมดา หรือไม่ก็ Legend Stage อันนี้ผมให้เดานะ ผมขอข้ามข้ามไปแล้วกัน เพราะว่า ไม่ได้อยากดูทั้งคลิปเนาะ ก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกด่านหนึ่ง อันนี้ให้เดาน่าจะเป็น บอส boss rush นะครับ อันนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สาม อย่างที่ผมคิดนะ ก็คือจะมีตัวของ stage stage ปกติ มี Legend Stage อ่ะ มีไอ้ด่านนี้ด้วยใช่ไหม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น boss rush นั่นเองนะครับผม อันนี้ให้เดาน่าจะเป็น story หรือไม่ก็สักอย่าง แต่อ่ะตัวละครก่อนแล้วกัน ตัวละครตัวแรกนะครับที่เราจะได้เห็นก็คือไลเนอร์ ซึ่งน่าจะเผลอๆก็น่าจะตีเป็นทรงกรวยแหละ เออ ไม่ก็เส้นตรง อีกตัวหนึ่งคือไททันลิงนะครับ นี่ไททันลิง อันนี้น่าจะเป็นอาร์มิน อ่าสามตัวแล้ว แล้วก็มีตัวของเคนนี่ อ่า ตัวที่สี่แล้ว ตีสามารถติด slow ได้เนาะ แล้วก็เผลอๆน่าจะ stun ได้ด้วยเช่นกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวของเขาเรียกว่าอะไร cosmetic เนาะของตัวอาร์มิน อันนี้ให้เดานะครับ อ่ะ ข้ามไปแล้วกัน จริงๆเผลอๆก็ไม่ต้องอะไรก็มากมั้ง อันเนี้ย รีวายแน่นอน อ่ะดูจากท่านี้ก็ได้ ที่มันฟันตัวไททันลิงเนาะ อันนี้น่าจะเคยเห็นกันละ ส่วนตัวเนี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจ Spell Card ไออันเนี้ย ไม่เป็นตัวของ cosmetic ก็เป็นตัวใหม่ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือ ดี โอ ป่ะ แต่มันดูเหมือนเป็นตัวใหม่มากกว่า ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ น่าจะเป็น Battle Pass ส่วนนี้เป็นยูมิลนะครับยูมิล ก็น่าจะเป็นตัวที่ห้าป่ะ ถ้านับเป็นตัวละครจากเรื่องไททันนะตอนนี้มีห้าตัวแล้ว มีไลเนอร์ มีลิง มี แพเคนนี่ รีวายเนาะ แล้วก็ยูมิลอ่ะห้าตัวแล้ว อันเนี้ยพอเห็นพอเห็นไอเนี้ย teaser เนี้ยต่อใช่ไหม cutscene อันเนี้ย มันออกทรงเดียวกับตัวของ boss rush เนาะอย่างพวกสุคุนะ อิกริดหรืออะไรก็ตามแต่เนาะพวกเอ่อเซเว่นเออประมาณนั้นนะครับผม อันเนี้ยก็จะน่าจะเป็นตัว drop อ่ะเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกัน น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้หาตัวของมิคาสะ หรือไม่ก็เอาไว้ที่หาเอเลนนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีทั้งหมด สอง ตัวเนาะตัวของบอสนะนี่ก็จะเป็นตัวของเอเลนนะครับผม สองตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัว Secret กับ Exclusive ประมาณนั้นนะครับผม ที่เราสามารถหาได้คล้ายๆกับตอนเราหาตัวของเซเบอร์นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับ ANIME VANGUARDS อัปเดตก็คือที่เขาบอกก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับ แต่ก็ให้เดาไปเลยก็คือวันเสาร์นะครับเขาจะเป็นอีกวันหนึ่งเนาะ อ่ะจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเห็นไหมอัปเดตวันเสาร์เอ้ยวันศุกร์นะครับผม แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้นิดนึง ก็น่าจะเป็น skill ที่เอาไว้กดของเอเลนเนาะ พระสุธากบานาถอันนี้จะเป็น global เหมือนกัน global passive นะครับเอ้ย global skill นะครับ ก็จะประมาณนี้ สั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมก็เท่าที่เราเห็นก็จะเป็นตัวของ ด่านใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Attack on Titan จะเป็นด่านของ stage ปกติ Legend Stage แล้วก็เป็น Boss Rush อันนี้คือให้ที่แบบผมคิดคร่าวๆนะ แต่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม รวมถึงตัวของตัวละครเนี่ย ถ้าเราสามารถหาได้แบบ ปกติที่เป็นตู้ summon เพชรเนาะก็จะเป็นไลเนอร์ อ่าไททันลิงเนาะอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะครับ ฟีกปะสักอย่างนั่นแหละ มีเคนนี่อ่าแล้วก็มีรีวาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยูมิวนั่นเอง อันนี้คือ ห้า ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะหาได้จากการลง story เอ้ยไม่ใช่จากการ summon ปกตินะครับ ส่วนอีก สองตัวนะครับที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับไททันเนาะก็จะเป็นตัวของเหมือนดีโอหรืออะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนตัวผู้หญิง สอง ตัว อันนั้นน่าจะเป็นตัวของ Battle Pass นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวของเอเลน กับของเอ่อมิคาสะ น่าจะหาได้จากการลง Boss Rush นั่นเองนะครับผม อันนี้คือคร่าวๆที่ผมคิดนะ แล้วก็อัปเดตวันจันทร์เอ้ยวันศุกร์นั่นเอง ก็คือตีซะวันเสาร์นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่อง sneak อะไรเพิ่มเติมเงี้ยก็เท่าที่ดูก็จะเป็น เกี่ยวกับ emote เอ้ยไม่ใช่ emote เกี่ยวกับตัวของอ่า cosmetic ตัวของอาร์มินเนาะ แล้วก็มีตัวของอ่าเป็นรูปภาพอะไรพวกนี้แล้วก็ด่าน ที่เขาให้ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็กำแพงเนาะ แล้วก็เป็นของ skill พระสุธากรรมนาถแล้วก็ตัวของมิคาสะที่เป็นอันนี้นั่นเองเผลอๆก็น่าจะมี อ่า มีขายใน store เนาะแบบซื้อ Robux เอามานั้นนั่นเองนะครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้คลิปนี้ก็จะสั้นๆเลยประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมสามารถย้อนดูได้นะครับผมจะให้ดูประมาณนี้แล้วกันก็เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเช่นกันนะบ๊ายบาย